รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค พอใจที่โปลิศเทโร FC กลับมาชนะได้หลังแพ้มาในเกมก่อน พร้อมหวังว่าจะได้หัวหอกตัวเป้ามาเสริมในเลข 2 เกมล่าสุดเทโรเฉือนชนะทรูแบงค็อกยูไนเต็ดพร้อมขยับขึ้นที่ 8 ได้สำเร็จ เกมวันนี้ก็เป็นเกมที่ดีอีกเกมหนึ่งในบ้าน และเราต้องเจอกับทีมอย่างแบงค็อกด้วย ซึ่งเวลานี้ก็น้องๆก็ได้ 3 แต้ม ก็เป็น 3 แต้มที่สำคัญ เพราะเกมที่แล้วเราแพ้สุโขทัย เป็นเกมที่เราอยากได้ 3 แต้มมากกว่า แต่มาวันนี้น้องทุกคนก็พยายามทำเต็มที่ และพยายามเล่นในบ้าน และทำงานกันได้ดี โค้ชอ้นกล่าว ตอนนี้ก็มีคุยกับผู้บริหาร เราอยากได้กองหน้าตัวเป้า ที่ตอนนี้กำลังหาอยู่ ด้วยโควต้าต่างชาติที่ได้ 4-5 คน ตอนนี้เราก็อยากจะยืนในระยะยาว ก็อยากมีผู้เล่นที่เราติดตามฟอร์มสำหรับในบางนัดที่ต้องใช้ก็คุยกับผู้บริหารอยู่ นักเตะไทยบางคนก็อยากได้ แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทีมเราอยากได้ไม่ใช่ว่าจะได้ เพราะบางคนก็ไม่สามารถมาได้ ก็อาจจะมีพูดคุยกับผู้บริหารอีกที เราคงต้องหาคนที่จับต้องได้ และรออยู่ว่าจะได้ใคร กุนซือแข้งเทพ ยอมรับทีมเล่นไม่ดี สะดุดแพ้ มังกรโล่เงิน 1-0 แต่ก็ติดการตัดสินในจังหวะ VAR หรือประตูขึ้นนำ วิดมา หัวหน้าผู้ฝึกสอนทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเปิดใจหลังเกม บุกไปเสียท่าให้กับโปลิศเทโร FC 1-0 ในศึกรีโวไทยลีกนัดที่ 13 โดยหลังจบเกมการแข่งขัน วิดมาได้เผยว่าวันนี้เป็นเกมที่น่าเสียใจ เราเล่นไม่ดี ก็ไม่สมควรจะได้เป็นผู้ชนะ แต่ก็มีบางจุดในการตัดสินที่เราสงสัย ประตูที่เราโดนปฏิเสธ แต่ลูกดังกล่าวไม่มีอะไรที่จะทำให้เราไม่ได้ประตู ถือว่าในหลายๆจังหวะเป็นการตัดสินที่แย่ในเกมนี้ ผลของ VAR แทนที่เราจะออกนำ 1-0 พอไม่ได้ทำให้รูปเกมเปลี่ยนไป วิดมากล่าว ทำผลงานเยี่ยม เปิดบ้านเอาชนะรถม้ามรกต 4-0 สะสมพบประเสริฐ หัวหน้าผู้ฝึกสอนชลบุรี FC ออกมาเปิดใจหลังจบเกมเปิดบ้าน ไล่อัดลำปาง FC 4-0 ในศึกรีโวไทยลีกนัดที่ 13 โดยโค้ชเตี้ยได้เผยว่าเกมนี้เรามีความกดดันเยอะ เพราะ 4 เกมที่ผ่านมาเราเก็บคะแนนไม่ได้ตามเป้า ชัยชนะนัดนี้ก็ถือว่าช่วยลดความกดดันลงได้บ้าง เกมนี้ช่วงครึ่งแรกเป็นเกมที่เราไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นักเตะอาจจะไม่ได้เล่นกันเป็นทีมมากนัก ก็มีการคุยกันช่วงพักครึ่ง อยากให้ทุกคนเล่นเพื่อทีม ก็ต้องขอบคุณแฟนบอลชลบุรีที่มาให้กำลังใจทีม และในช่วงเกมที่ผ่านมาอาจจะทำให้ผลงานไม่ค่อยดี ก็หวังจะทำให้เรากลับมาเล่นเพื่อแฟนบอลได้อีกครั้งครับ โค้ชเตี้ยกล่าวทิ้งท้าย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลไทย สวัสดีครับ